จะว่ามาไว้คืนหนึ่งกินจะเห็นบอกเขานะ
แม่นใช่บ่
ไว้คืนหนึ่งสองคืนหนึ่งก็มาขอ
ไหน
เต้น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 
เด้ได้ใช่ไหมโอ้มันพอได้ห้องวิววิว เอ้ยบ่โย ไปพี่น้องเอ้ยมาน้ำป่าก่อน พิง สบายดี มันแมนบ่
สบายดีมีไงอ่ะ
เอาพ่อมินมาให้
คุณนะพี่น้อง <laughs> มินบ่
ข้าวมิน แสนห้าให้
บ่มีแล้วเสียนหา
มันบอกว่าก่อนสิบห้า
เคาะกระทุบก่อนเด้อเราอ่ะนะ
โมแมนทุกกว่านั้นแต่เคาะเคาะอัน
เนาะ ว่า
เคาะ
เอ้ยลูกมันที่ตำรถลูก
ก่อนก่อนสิบห้านะเคาะก่อนให้เนื้อมันฟู
มันที่ตำรถ
มีแต่แสนมีแต่หาสิบพันนี่
โอ้ยเบิ่งทีฮะ ไม่ใช่พูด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 
ได้แล้ว ค่อยค่อย
เบิ่งเด้อลูกมันต่ำมันนั่นเด้อ
สภาพไว้สบายไหมเอาก่อนนะ
เอาก่อนนะ
เอาถีบลงแล้วสบายไหม
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เอาก่อนหาเบิ่งมาปะปาหิวไว้ให้บ่อยู่โอ้ย
จะมาเป็นอะไร
อืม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 
เออเอาเอาอันนั้นเนาะให้เอ้ยจับน้ำ
อืมอืม ลำดูไปสองพันฮอดบ่ ฮอดบ่สิบ
ยังไงก็ได้
เนาะ
พ่อกะ
แล้ว
บ่มันมีอ่ะ
แล้วจังให้ก็คือ
สบายดี ปาลุง
โอ้ยมาดู
ฮอดบ่ โอเคขอบคุณค่ะ
ก่อนสิบห้า
บ๊ายบายทุบก่อน
อันเคาะเคาะ
บ่บ่ลองบ่บ่
กระกระปั้นกระปั้นทุบก่อนเราอ่ะ
บ่ บ่บ่ลองถ่ายกินน้ำบ่
บ่บ่
บ่
เอาแซ่บไปหน่า
<laughs>
แล้วมันน่าจะซื้อกินหรอก
ชื่อ
โอเคโอเค
ดิลองมึงหรอก
ไปพี่น้องเลยบ๊ายบายเอออยู่ไหน
ไปไปลูกไป
อยู่ไหนพ่อลูก
ไปเด้อลูกไปเด้อ
สบายให้เจ็ดเจ็ดนะ
ฮะ เอาไปแล้วแสนเจ็ดกับคาติบ
เด้อเด้อเด้อ
บาย
บาย บายพี่น้องสบายดีเนาะ มาผักว่าพิงเป็นชื่อบอกเผานี่ดิ ไล่มาแล้ว มาเฮ็ดเบิ่งแม่ เอาเบิ่งดู ฮ่าฮ่า สบายดี เลย กระแสตามกระแส <laughs> เออลองดูค่ะ เฮ้เฮ้ ข้าวดีๆมากินข้าวกินข้าวเน่า เขาต้องปอกมันมันออกก่อน
ใช่มันคือมันอ่อนแท้
เออบ่เจ็บบ่เจ็บมันบ่ได้อ่อนเลยดิ ตำตำเลยเจน
เห็นแล้วแหละ
ทุ ทุ เขาต้องลอกก่อนล่ะ ต้องลอกอะไรก็เอา
เบอร์
มีดมาเคาะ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  เออ
ไม่เอาเห็นกับชื่อคือหมากมันห่าวเลยนะ
เออนี่มันก็ห่าวเลย โอ้ลืมผมค่อย อันนี้แผงเงินไป
โอ้ย
เยอะๆเอานี่แผงเงินเลยลูก นี่นี่น้ำป้านี่ ไปให้ไปให้เอาเงินเด้อเด้อ ไปเอาเงินเด้อ แต่แกก็เอาเงินอยู่ใช้
หมักเผาว กะทิ
เออนี่แหละมาเลยแม่มานี่ได้มาแล้วนี่
หลานเฮ็ดคักปันหยังบัดนี้
อ่ะ ขาดเลยหยุด
หยุดอย่าขยับ
หยุดไปเข้าไปเล่นครัวดิ ไปจ้างเขานี่เลย
เดียวนั่นบ่
เมน มาเกียวนี่ก็ให้ผ่านก่อน อย่ามันบ่ผ่าน
อันนี้ชื่อมาแต่ไส
สี่สิบพันชื่อให้บิวดี้กับยูดี
อันนี้เด้
อันนั้นเช้าพันกินได้เลย
บ่ได้คันบ่ปอกอันนั้นมันออก
ไปพี่น้องเอ้ยตาม อย่างนี้ตามกระแสวะ
เอามันตกแล้วแสมตกแล้วตอนนี้
กระแสรัง ตกเลย
ตก
อ้าว นี่สิบ่ เผากะทิพี่น้องเอ้ยมาสิเป็นรสชาติจังใดสั่งน้ำมันนาสาวคู่ที่ระไฟให้ตัวเบิ่งกันเด้
จะสั่งหมดแล้ว
ที่เดี๋ยวระไฟว่า อันอยู่วัดพีนเด้ นะผ้าผ้าผ้าปะ กินว่องผ้าเนานี่
ข้าวเน่า
อืม
เน่าก็บ่กินได้เนาะ
<laughs>
เต็มนี่เน่า
แม่
เอาทางในทางในค่ะนะ มีตัวนี้มันงามตัวนี้นะ
ตัวนี้เก้าสิบตัวนี้นะ
ตัวนี้เนี่ยมันนี้
อืมเละไปเลยดึงถิ่นมาเลยปะตอนนั้นไม่ได้อะ
ดู มันหอดรวบหางมันก่อน
ต่อน้ำเล่ากับไรเก้า อันรุดรุดแปดสิบหาแล้วบ่บ่ได้แต่ว่าได้กำไรหาพันกีบมันข่อยกันแล้วว่า
นี่นะ
อืมอืม อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกัน จะเป็นยังไงเฮ้ย อืมที่จะยืดคือเขาอยู่ว่านี่ ก็บอกอันนั้นพานั่นเหนียวรถบริ
ไข่โมเน่าหรือว่าเนาะ
ยังมาเนี่ยเนี่ยถ่ายหลักฐานอยู่ได้นี่นะ ให้มันเน่ากับส่งคืนนะว่าหนึ่งแสนสามพุทธนี่ บ่จะถึกได้นี่ แสนสาม
ทำหม้อกับปั้น
ร้อยกว่าบาทบ่ ไม่บ่ เฮ้ยไปจะกินอยู่บ่นี่
คนผ่าเป็นบ่ผ่า
ถ้าหัวมันนะวะ งิ่นหัวมันดิเขาจะได้ฉีกลงเลย <laughs> สาวพางเผาจ้าจะได้จะเลาะหรือจะด้วงนี่ มาเด้อพายสีอะไรเป็นลูกคืออันลูกสะใภ้นี่ เอาไปเป็นลูกสะใภ้ได้อีบ่พางเผากับเป็นเป็นเด้อ
เป็นบน
ไม่บ่ ตัวต้องถางนี่เบิ้งค่ะ ถางนี่ลงได้ดิถางหัวลง
ถางนั่นบ่
เออเออ
อืมไผ่กะพื้นหนาแท้
หมายจะสั่งปั้นเล็กดิ ได้กินแน่บัดนี่พี่น้อง
เอาว่า
อืม
ข้างในมันสิเป็นได้ไร
เออ แบบสั้นก็ได้ป่ะ
มันเย็นแล้วเข้าตู้เนาะ อาจจะกินจังได้เอาได้
เออ ดีเห็นเขานั่นกับแม่นอยู่เนาะบางเถื่อกับมันคือห่าวเนาะอันนี้พอดีกับเดืองแหละ
เงาว่ามันสิคักคือของเขาอยู่บ่
จักเละ แต่ว่าเราเอามาแล้วก็ขายดีอยู่บด เรามารอบสองเนี่ย สั่งเราลวงหนาไว้
ไผ
อืม
น้อย
อืม ให้บ่เตียงซื้อแน่นสวรรค์มื้อนั้นเห็นไผเห็นอยู่มื้อน่ะ อยู่ในสวรรค์นะเลยไปก่อนว่าสิกลับมาบัดหันเขาปิด นี่มากินข้าวมื้อนั้นน่ะ ให้บ่เตียงซื้อบ่บ่ซื้อมาเลย อดใจบ่ไหวพี่น้อง เห็นเขากินก็เป็นแต่แซ่บเอาน้ำเอานุ่มเนาะบางผู้คนเอานุ่มได้กับน้ำตาลหวด ผู้คนกับน้ำแดงใส่ น้ำแดงผู้บอยให้
ถ้าเห็นเขากินก็คักเนาะ
อืม นี่คือว่าอืม อืม <laughs> มินเดียวไม่ได้กินเดียวพี่น้องเอ้ย
เน่าแล้ว
เฮ้ยไม่อ้วนเมื่อกันเนาะวันเจอไปเจอก็อยากชิมอยู่ได้แล้วว่ะสั่งมาบอกเด้อเหรอสิว่าชิมน้ำหน่อยว่ะแซ่บสิสั่งน้ำหน่อยว่ะ ว่าบ่ยากสวัสดีพี่น้องจักได้แล้วอยู่บ้านพีชนี่ ทางออกไปทางออกจากบ้าน ใหญ่อยู่เรากะดิ ใหญ่อยู่
ทำนี้เนาะ
อืม
เออค่ะเป็นไผกะมัน
อืม ค่ะป้าพิงมันชื่อให้พี่น้องเพราะว่า อันลูกชายผู้ขายข้าวนี่เขาอยู่โรงเรียนเดียวกับ อันอยู่ห้องเดียวกับน้องพิง อนุบาลหนึ่ง
มะพร้าวซีด
อืม มันคือเฮ็ดไรวะดิ เพชรมันมีแนวมันบ่เยอะๆบางแนวมาอีกอะ <laughs> เคาะก่อน
เฮ็ดได้ไผ ว่าจะบอกว่าเฮ็ดเฮ็ดได้ไหนมีแนวไหน
ฮะ
มีแนวไหน
เอาไปแนวเห็นมันยืดๆนะข้างในของเผาเป็นเผาเน่าแล้วเราเพิ่นไปอบไปหยังก่อนบ่ อู้นางป้อมมันตามหลังป้ามา ไปเลยไปเลย กินข้าวเน่าเลย ผู้คนเคาะสิบนาทีบ่เคาะไปเลยดิฮะออกกำลังกายไปเลย
ไผเฮากะมันบางเลยจัง ขอแห้งก็บ่ได้ เนาะ
เก้าก็ไม่ใช่ ทุกันทุกันทำอย่างนะทุ ทุ ทุกันทำอย่างนะทุเว้ยหนูมือลูกหนูมือเออเออเออตะตึงตึงตะตึงตึง ไปกินหนูก้าวกาป้อนเลยเออท่านท่านได้แล้วลูกเออดีคอกัน เออดีคอกัน กัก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  กักกักกักเอาพ่อน้ำพ่อน้ำพ่อน้ำไปดิดึงเตะดึงดึงดึงตะดึงดึงตะดึงดึงอยู่ไม่อยากว่าน้องบ่อ่ะให้เด้อตะดึงดึงดึงตะดึงดึงตะดึงดึงดึงตะดึงดึง
หมุนเลย ไอ้เหี้ยเผา
เดี๋ยว เสียนสามพุ่นนะซ้ำนี่ก็ได้
กำลังดัง
อืมกำลังดังผู้บางคนขายก็แปดเก้าสิบเจ็ดสิบบ่
อืมเอาลายปุ่นไพ่เอาสิบ
เอ๊ะเอ๊ะ
หน่วยเช้าหน่วย
จับทานสิตื่นเงียบแล้วเพิ่น
จับเรื่องป้าจับ
บายดีเด้อ
เด้อ
ป้าจับกระเตะที่ว่ามันเย็น
ฮะเออ
เห็ดบ่ป่าอีนี่นะ เห็ดบ่ป่าอีนี่นะ
ป้าจับเลยแค่นี้ได้มันห่อนเลย จับแล้วเลยที่ว่ามันเย็น ดูดิ จับกระเตะเลยเก่งบ่ป้าจับ
มันคือสีเด่นๆได้รีฟังเสียงมันตะกี้มันรวมรวมรวม
จับปั๊บหลุด
น้ำ
แม่นบ่นี่
มันเสียงแบบพุพุพุอ่ะนะ
น้องมึงยก
มีน้ำบ่
มีเติมตัวมันยัง
อันนี้มันกำลังสิเป็นฮะนะ
เนี่ยมันยืดๆมันเด้
ยังคอย
ยังบ่เป็นนวลแบบไหนก็อีก
ข้อ ข้อข้อจะมันเป็นพุ่นบ่
เออขอเป็นบุญนะปะ
เออเอาไปเฮ็ดยังดีเฮ็ดปัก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 
<laughs>
เอาว่าสูเฮ็ดกินยังวะเฮ็ดกินสูก็ได้กิน
นะ สิ้นว่านนี่เลยค่ะ
นี่ย่างแบบนั้นเนาะ
อืม มันจะอยากเจ้าอันนั้นเลยหนูเด้
บ่
นี่ กินน้ำกินน้ำนี่
ดูสินะเธออยากกินเอง เธออยากอยากกินเอง
อยากไม่บางนะ
โอ้ยหลานเลยเฮียบ่ลูก
เพิ่นแกะมากระเบื้อยแล้วตั้งใส่ถุงได้เพิ่นกินนะกระเบื้อยเออ
นะ
แต่หิวข้าวแหละ
อืม
กินข้าว
เอาแต่แกะเอาซาลาเปาให้นะบ่เอา
กินบ่ค่อยเกลือ กินนะ
ตู้กินน้ำยาอยู่ บ่กินข้าวน้ำยาลูกข้าวเจ้าย่างไม่ได้หมอนะ
กินข้าวกินน้ำ
ใช้ทานได้เลยปะ เป็นอะไรมีบ่เสียง
เด้มันเริ่มแน่น
อืม
เอาหุงบ่ได้บ่
ยังอยู่ กะคือสิบางเนาะ
บ้านะเขาขอมีพี่เตะมันจะ
ดีนะบ้านยัดเข้าไปแล้วผ่ามือตบเข้าไปน้ำผ่ามือตบดีเลยดีเลย เอ๊ะ เออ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  เอาพัดพัดตาตึงตึงตาตึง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 หุ่นปลาลุงเอ้ยม่วนดี อย่าเลยอย่ามีเสียง
เริ่มแน่น
แกเอาถ้วยกันเด้อถ้วยกระบวงกันเด้อ ค่อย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 
ตรงตรง ตรงตรง
ใจเขาอีก ไอ้ เฮ้ย
ไม่เชิญมัน เดี๋ยวไม่ทำไปทั้งวัน
ไปเช็นไปเช็นมันติ
อืม กินพระจะว่าได้บ่คำหนึ่งอะ จะว่าให้หนายืดหนายิงแบบ
มันเขากินชูชีแซ่บอยู่เนาะ
เออ
เซนชามบ่พี่นะ
เออ
เนื้อเดียวนี้
ชิมมึงเด้อ
อืม
ให้ป้าชิมมึงเด้อ
เนาะ ทางเสียนสามดิ
บ่ได้กินง่ายได้อ่ะ
ชูคือบ่แกงหนูนั่นบ่มันเป็นแดงเป็นไง
มึงค่ะ
ชูปูมันกิน
ใช่ไหม
บ่บ่พันหอกก่อนเด้อ
ชอบเลย
แต่ว่า
มันหนาดิ เดี๋ยวเสร็จแล้วผ่าโอเป็น หาไผ่
จะแตกไปเลยดิ นี่นะ
กูแล้วถามมึง
ไผ่
เออ
ป้า
เห็ดจ้องว่าก็จ้องกันดิ
ยังยืนได้ยืนอีกอยู่
ไรบ่ไรบ่
ไผ่
เฮ้ยเงียลง
เด้มันทำไมเป็นยางอยู่น่ะ
โอ้ยยามเฮียตีบ่มันตกกันน้อย
บ่เฮียหรอก
มันบ่พอได้พอหลายเด้
โอ้ อ้อนน่ะอุ้ยขี้มือ
มันยังยืดมันยืดอยู่บ่น่ะ
ขี้มือ
บ่ฟูเลย
ฮะ
เขาบ่ฟูบ่ฟรีเลย
อุ้ย อุ้ยขี้มือย่อยอ่ะ
น่ะไปดังจวกลง
โอ้
ที่ไผ่มันคือบ่เป็นคือเขา
คือก็หึงเนาะ
น้ำมันน่ะว่า จะว่ามาไว้คืนหนึ่งกิมจะเห็นบอกเขานะ
แม่นใช่บ่
ไว้คืนหนึ่งสองคืนหนึ่งก็มาคอ
ไหน
อี
ตันตันเน้นเน้นเน้น้
เด ได้ซ้ำนะ
อืมของเขามันคือกลัวหนีไผ่
โอ้ย
อ่อนอยู่บ่
มันยัง
มันอ่อนไปจักอันนี้ผ้าอ่อนจัก
ตัวตายข้าวมันก็
หนาผู้ชังก็ชื่อที่ฉันกิน
เป็นได้ได้
ตายหมูกินน้ำซ้ำ อยากให้หมูทดลองอยู่หนา
อืม อืมอืม
อร่อยจังเลยดิ
ป้า
ปั๊บมักซิบเลยบ่
แซ่บดีนี่
หาไผ่
เด้มันก็มันกำลังสิฟูไปจักดิ อื
ขอพาก่อนวะ
ม ไปโจมไปวันนี้ตักน้ำใส่หน่อย
ขอพาก่อนวะ ได้ได้คืนเพื่อน จะเงินว่าจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยชิมมึง
ใส่นมบ่
จะพูดแบบไหน
ใส่บ่นม
มันชีคือบางอย่างเขาห้องว่าหยังวะมัน
เขาใช้ชิม
มันคือสิเป็นคือน้ำแข็งไงแน่
ให้คุณชิมมึงก่อน
อาชีพมันตัวทำได้ใส่กับบ่ใส่อ่ะ
น้ำมันหลายเนาะ
อืมแซ่บดีอันนี้ มาเด้อแผกชื่อชื่อเด้อบ้านพี่เหนือนี่เด้อ ชิมดูอ่ะเงิน
ของเขาน่ะคือบ่มีน้ำหนักเนาะไผ่เนาะ
อืม
เขาอันนั้น
เขาขออะไรดิ
เขาขอบมันได้
บอกกันเห็นเขาพากันมีอยู่นะ
เอาไปตอนน้ำเลยถ้าจะกินแต่น้ำมันวะ
ยังเห็นกระเจ้ามันกินกินกับหยังกับนุ่มบ่
อืมกับนุ่มกับ
อืมเด้
เอานุ่มใส่อันใด
น้ำตาล
ลองชิมเบิ่งก่อนเพราะว่านั่นอยู่เนาะเนื้อมันคักเนาะ
อืม
มันอ่อนดิ
เป็นยังไง
ต้องเคาะบ่นี่บิวนี่บิวพ่อยังนี่
ข้าวน้ำไม่ได้กู
ครั้งแรกครั้งแรกเฮ้ย
ครั้งแรกในชีวิต
อืมครั้งแรก
เอาอย่าจุ่มลูกล่ะ
เอ๊ะดูละมือนะบ่วงบ่วงเฮ้ยนี่บ่วง
มือมือป้าเนี่ยเอา เอาเอาหลานชิมก่อน
มันก็เน็บเด้
เอางับเอาบัตรมี เอามันเป็นอะไรนี่
เอาบ่วงนี่เอา อืมเห็นไหม
อืมอร่อยจัง
จ้างมามึงจ้างมึงอย่าเอาหน้ามาเลย
อืม
มานานนะ
ดีนั่งเลย เออดิ
นั่งนับนั่งส้ม
แต่ว่าหน้ามันน่ะได้อยู่เนาะหน้ามันคือยืด
ดูตาตุ๊ดน้ำตามานี่ ไปชอบ ดูได้บ่
เอ้ยป้าตา
อ๋อมันเป็นคือ
บิวยับไปลูก
เป็นคือบุญนี่นะมันบุญของข้าว
ยับไปหน่อยนึง
มันยังมันยังเป็น
ไปดูไปดูไปดู
มันยังบ่เป็นบ่คักเนาะ
มันยังบ่เป็น เป็นได้
คือว่าเขาขอเอาเหิงเนาะ
ดูไปดูก็กินมันนี่
เอาซะเดียว
ปรุยปริวคือกินมัน
เอามาอยู่ดิเอา
อ้าวไม่ได้เหนียวเลยเนอะ
ใส่บ่
เอา
เอาไปมึง
เอานี่
เนี่ยอ่ะ
เอาน้ำใส่นี่เอาปลาขูดเดียว
ใส่ก่อน
ชิมดูเฮ้ย
ต้องกินใช้นมหน่อยนึงเนาะ
อืมแซ่บอร่อยสิ
บีบนมใช้หน่อยนึงไม่ต้องใช้ได้
แซ่บอยู่เนาะไผ่เนาะ
มันก็แซ่บอยู่
มันก็สีอ่อนนุ่มๆหวานๆแต่ความหวาน
กระจำนี่แหละมะพร้าวเนาะ
ปากแซ่บบ่แซ่บ
เอามาใช้ดูฮะดิ
มาไป
น้ำตายจ้ะแต่เขา ก็ธรรมชาติ
ว้าแซ่บสามผู้
ทั้งหวานทั้งมันนั่นน่ะ
เอาเอาบ่วงขึ้นก่อนไผ่แต่ทางขางมันเพราะว่ามัน
เออเฮ้อ
มันหน้ามันยังละลายนี่
มันเห็นป้ามึงเขาได้คนคนน่ะ ลงปะง่างปะง่างห้องบ่ต้องแต่เอว
เยอะอะ
ชิมดู
เอา
เอามาเคาะเอามาเคาะอีกนี่เคาะตัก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 
นี่เฮียไปแล้ว
พอแล้ว
จักหน่อยหน่อยเดียวไว้ใช่ไหม
เออ ชิมไหมดิ
แช่ไปเลยใช้นมนะ
น่ะ
เอามันหวานเนาะ
เอาเอาเอา
มันก็หวานน้ำนมแน่
คนเนาะ
มันกระนุ่มอยู่
น้ำนมแล้วอืม
ช่างว่าติ
แช่ไปกัน นมนะ นมมันหินมันนี่
อ้าว
หากินซื้อมันกะ
มันแบบ
แช่ไปอีกแบบ
อืม
เห็นไหม เก็มอยู่ดิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอากินอีกเนาะ ใครกูกินอีกอยู่เนาะ
เอาใส่อีกให้
เอาเอา
มันหวานเลย
แต่บนหันให้มานะ
นี่นะน้ำมันไง
น้ำบอกงูใช่ไหมแต่ไม่ได้กินไหม
แต่ว่าน้ำมันน่ะได้
ใครจะซีมรู้แต่หน้ามันเป็นอะไร
น้ำมันน่ะได้อยู่น้ำมันน่ะ
น้ำมันโอเคอยู่เห็นเขากินว่าฉันได้น้ำมัน
เฮ้ยแต่คือบุพูขักเนาะ
หอมปะ
มันเนื้ออันบ่ฟู
อืม
ขอประที่เห็นบ่
ดีคอบ่แห้งบ่ดีบ่มีแห้งเน่นี่มันกำลังนี่นะดิ
ดิบ่แห้งดิ
ดิมันกำลังสิเป็นคุยๆขึ้นนี่นะ
อืม ขอยังบ่ได้เดือมัน
อืม
พอวันมือมันขึ้นผู้ในนี่จังพา
ไม่ได้ชิมน้
ย่างไปดิย่างไปโรงเรียนกับเขาก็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 
เออนี่นี่
เขาว่าอีนี่ผีบ้าหมดข้าวแล้วนะ
ทำเอ้ย มากิน
ไปเอาป้าไปแล้วป้าเอามาพี่นั่นตุ้งลุงนะ
ตุ้งลุงตุ้งลุง
มาพี่ลูกมองในป้าได้กินยังนี่มองในเอ้ยดีกินยังนี่ดีเดี๋ยววางเลยจะนินมาเลย จดหน่อยมาเลยบ้างนี่นี่
มือเห็ดหวานแล้วสิ
เบิ่งดูค่ะเบิ่งดูกินเนี่ยกินไปดิ
มากินเบิ่งแน่บอกข้าวนู่นจะเป็นเซนสปายนะ
เชนชาม
เนี่ยแม่
ชิมดูค่ะป้า
อืมต้องคุยอะไรอ่ะ
กินแบบซี่บ่
เออแต่ว่ามันเอ้ยดีคอบ่แห้งบ่มีแห้งดีเอ้ยดี
แต่เก้า เขาเห็นเขาเคาะคือคักแท้ดิหน่อยหน่อยแท้
อ้าวเรายังเห็น เรายังเห็นก็
เห็นอยู่
อันนี้คือว่าเป็นอันนั้นน่ะนี่
โถจอมยุทธถือบ่วงมาแหละ
เดี๋ยวหลานเลี้ยเลี้ย มันอ่อนเลยแม่
ระวังเด้อมือนะความปุ๊บได้เห็นนะ
เนี่ยเอา
ไว้
แม่คุณลุงแล้วเต็มปากว่าเท่าไหร่แล้วอ่ะ
แกบอก
เป็นยังไงป้า
เอานมใส่นะคะไม่ตะกี้กี้เห็นเตะน่ะตัวนั้นน่ะ
เอานมใส่เลย
เล็ดตัวนั้นน่ะซีเบิ่งตัวบ่ใส่นมค่ะ
เพื่อง น่ะเพื่องน่ะกินพวกแน่ตัวน่ะ
เล่นตัวเทิงนี่นะ คุยอาจจะเทิง
แต่จับนั้นสลับกันก็กินกินบ่ใช่นุ่มไกลกว่า
เออรสชาติเป็นแบบนี้เนาะ
มันแบบ มันนุ่มๆเนาะ
มันบ่แม่นรสชาติเด้
มันแบบนุ่มๆเหนียวๆอีหวันก็ว่ามินเน่าเนาะ
เฮาเข้าใจว่ามันเน่าเลย เพิ่นบอกเฮ็ด
บ่ได้เป็นตะกินเลยเพิ่นมินเน่า
เสียเกินว่ะ
โจมเด้อเจ้าป่านนู่นนู่นนู่นตีนไว้ยับเข้าอะไร
เอา
ไปไหน
พี่น้ำป้าไปนะ
ไผ่หมักผ้าอ่อนมาบ่อยู่ ของเขาเจ้าเบิ่งในหมาของเขามันเป็นที่ได้กาบมันกาบมันเป็นที่ได้เขียวที่อันนี้กาบ
เพิ่นห่าวติ
คือคักแน่ที่ดีวะ
กามันเห่าเนาะตัวเขาพานะ นี่มันยังอ่อน
กาบมันยังเขียวอยู่อะ
แต่ว่าแซ่บอย่างนี่เยี่ยม
ป้ามึงชิบให้แม่เลย
เดียว
ป้ามึงชิบเลย
อ่ะเห็ดจีนั่งได้ประทานเท่านึงวันจีนั่ง
อืมชิมไป ใครกว่าเวลาหมูว่า อันพอได้ตัวหมูเฮากะ
ได้กินได้ที
อืมพอได้ขี้หมูหมูเฮากะว่าโอ้ยกันกินได้สิเหรอ ไปเลยปิ้งชิ้นกันเลย โอเคเนาะพี่น้องไอคลิปนี้ก็ พาซีมแล้วแซ่บๆหาเฮ็ดอยู่กินก้อนบาทนี่ ใส่เออใส่ผัก แกงนมไปกิน ใส่ไข่มดแดงในตู้กินได้พี่น้องไอ้ต้มจืดไก่ให้เรากิน เรียบร้อยแล้วก็ รอปิ้งซีน ไปพี่น้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะพอกันคลิปหน้า ของโปรดบดเตียงน้ำแรงสแกงให้เพื่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปละสบายดี